มาหลังจากที่ได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอทุกคนเลือดเต็มหมดเดินทางต่อค่อยๆเดินไปมีเรือทางไหนที่เรายังไม่ได้ไปก็เราก็บอกว่าเออเนี่ยมีทางนี้ไปเขาก็เดินมาโอเคงั้นเดินไปเลย เห็นอะไรบ้างเขาบอกว่าโอ้คุณเห็นโครงกระดูกมากมายอยู่ที่พื้นแล้วก็ตรงกลางห้องมีหัวกะโหลกลอยอยู่แล้วที่หัวกะโหลกมีมีไฟสีเขียวลอยออกมางั้นเราเดินเข้าไปเลย แต่ว่ากะโหลกพี่คนนี้เขาไม่เขาไม่เล่นกับคุณเขาไม่คุยกับคุณนะดิพี่กะโหลกมองหน้าคุณแล้วก็ไล่เวทออกมาเป็น fireball แล้วคือพวกเขายืนกันติดกันสี่คนพอดีโดนโดน fireball กันไปจุกๆ สี่ห้าคน เปิดไฟมาเลือดเพิ่งเต็มมาเมื่อกี้เพิ่งตื่นปึ้งเลือดเหลือคนละสี่คนละเจ็ดงานหนักแล้ว cleric กูก็ต้อง heal heal <laughs> นั่นก็ต้อง heal เอ่อต้องต้องสร้าง spiritual weapon cleric กูทำงานหนักมาก cleric heal ขึ้นมาสู้ต่อโลแล้ว cleric heal ขึ้นมาสู้ต่อสู้อยู่นานก็เอาพี่หัวกะโหลกลงในที่สุดแต่ทุกคนเจ็บบาดเจ็บสาหัสทุกคนก็หันมาถาม ดี เอ็ม ว่ากลับไปนอนได้ไหม เดี๋ยวนะพวกมึงเพิ่งตื่นมาเมื่อกี้แปดโมงเช้ามึงมาสู้ไฟเนี่ยประมาณสิบนาทีแล้วมึงบอกว่า มึงจะกลับไปนอนคือกฎมันก็มีอยู่ว่าคุณสามารถ long rest ได้หนึ่งครั้งภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงมึงเพิ่ง long rest มาสิบนาทีเท่านั้นเองแล้วมึงจะไป long rest อีกไม่ได้ป่ะน่าเกลียดเขาก็เลยอ๋องั้นเหรอครับงั้นงั้นเรา short rest ก็ได้ เสร็จปั๊บเขาก็ไปกันต่อแล้วเขาไปเจอประตูหนึ่งที่มันถูกล็อกถูกบาร์จากข้างใน เขาเอาหูเงี่ยหูฟังดูว่าข้างในมีเสียงอะไรบ้างปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงของกอบลิน แต่เขาเข้าไปไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นเสกกลิ่นหมูปิ้งขึ้นมา เพราะเขาได้ยินว่ากอบลินคุยกันว่าหิวเขาเสกเบคอนเบคอนเสกเบคอนขึ้นมาแล้วก็พัด พัดกลิ่นให้เข้าไปในห้องปรากฏว่ากอบลินรู้สึกว่าตกหลุมเปิดประตูมาด้วยความหิวแทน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  เขาก็เดินทางมาถึงจุดที่เป็นโถงเป็นเป็นประตูอันใหญ่ประตูหินใหญ่อะไรเงี้ยเขาแง้มดูแล้วเขาพบว่าโอ้นี่มันเป็นห้องที่มีเสาโรมันแล้วเหมือนกับมีมีบัลลังก์อยู่ตรงกลางเป็นเป็นเป็นรูปปั้นคนแคระพระราชาคนแคระอยู่ตรงกลางพ่อมดไล่ invisibility หายตัวปุ้งทั้งปาร์ตี้มีห้าคนใช่ไหมพ่อมดหายตัวก็เหลืออยู่สี่คนแต่ว่าพ่อมดก็เดินตามไปนั่นแหละเดินเข้าไปที่กลางห้องแล้วก็สำรวจ cleric ก็บอกว่างั้นเดี๋ยวขอขอดูหน่อยว่าที่หลังเสาเหล่านี้มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าเห็นได้หางตาว่ามีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ที่หลังเสาเอาแล้วไงให้ wizard ที่ล่องหนอยู่เดินไปดูปรากฏว่าก็มีหลังเสาทุกเสาทุกต้นเลยมีคนรอรอตีอยู่เพราะว่าเขาส่งเสียงดังกองโจรเนี่ยรู้ว่าเขามาแล้วก็เตรียมการรองรับมือเขาอยู่แล้ว wizard ก็เห็นแล้วก็กลับมาบอกเพื่อนว่ามีคนดักรออยู่ ปาร์ตี้คุยกัน เปิดก่อนเลยป่ะงั้นเปิดก่อนเลยไลโอเปิด invisibility ออกมาไล่เวทมนต์ magic missile เวทมนต์กำลังมาในจังหวะเดียวกันนั้น ที่ที่คุณยืนอยู่มีอักขระ rune เปล่งแสงอยู่ด้านบน คุณ activate กับดัก Cloud Kill เป็นเวทมนต์พิษที่ทุกคนที่ยืนตรงนี้จะโดนหมด magic missile คุณยิงไปสามทีปิ้ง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  เวทมนต์พิษก็ activate แล้วพวกคุณก็ take damage กัน ก็คือโดนกันแบบ ยี่สิบสามสิบ damage เออเออจากเลือดที่เต็มมาอยู่ในขีดอันตรายทุกคน ระหว่างที่ควันพิษกำลังจู่โจมพวกคุณอยู่ ก็มี spellcaster คนหนึ่งนักนักเวทคนหนึ่ง teleport มาอยู่ที่ด้านหลังของรูปปั้นพระราชาเอาละดูละบอสแน่เขาโผล่มาแล้วเขาพร้อมเขาพร้อมจะเล่นคุณละทีนี้แหละเปิด fight ด้วยอย่างนี้ แล้วทุกคนโดนกับดักเลือดเหลือน้อยมาก แล้วทีนี้เขาก็โดนกลุ่ม bugbear หัวหน้ากอบลินวิ่งเข้ามาลุมโจมตีนะลุมกระทืบในระหว่างที่เขาอ่อนแออยู่เขาถามว่าแล้วไอ้พิษเนี่ยโดนทุกคนไหมพวกเดียวกันเขาโดนไหมเราก็บอกว่าโดนพิษมันเป็นพิษลงพื้นยังไงก็โดนอ่ะเขาบอกว่าเราสามารถผลักไอ้ bugbear เนี่ยเข้ามาในพิษกับเราได้ไหม อ๋อก็ได้สิ strategy ของปาร์ตี้ก็คือโยนทุกคนกูโดนด้วยมึงก็ต้องโดนด้วยโยนทุกคน เข้ากองพิษไปบัก ผลักเข้าไปเออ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  เออแล้วกูเดินออกมา เออ bugbear กูเลือดเยอะมากกระโดนพิษเออ อย่างเงี้ยแล้วเขาก็เดินออกมาทุกคนเล่นครบ turn เสร็จปั๊บ turn ต่อไปไอ้กองพิษเนี่ยมันเคลื่อนที่ตามลมแล้วดูจาก dynamic ในห้องนี้ก็คือมันจะเคลื่อนที่ออกจากห้องเพราะว่าประตูมันเปิดคืออีอีคนที่เพิ่งเดินออกไป turn เมื่อกี้โดนลมพัดควันพิษมาใส่อีกแล้ว อ้าว <laughs> สำลักพิษลงไปกองอีกแล้ว อ้าวยังไงหมดสติไปหลายคนไอคนที่แบบหนีรอดออกมาโลกเนี่ยวิ่งเร็ววิ่งหนีออกมาจากพิษก่อนเลยแล้วแต่ wizard วิ่งออกมาไม่ทัน wizard แบบเออเออเอออย่างงี้อันนี้คือแค่โดนพิษกับลูกน้องนะไอ้บอสแม่งยังไม่ได้ทำอะไรเลยบอสแบบ spellcaster แม่งยังไม่ทำอะไรเลย cleric กูผู้ที่ยืนมองดูเพื่อนคือ cleric กูแม่งนั่งอย่างเงี้ยนั่งแบบเอาเอากระดาษขึ้นมาดูไง เราต้องเลือกว่าเราจะโจมตีหรือเราจะช่วยเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนก่อนโลกถามแบบเราจะช่วย wizard ออกมาตรงนั้นยังไง wizard หมดสติไปแล้วไอ้เหี้ยแล้ว turn หน้าก็คือขยับไม่ได้ก็จะโดนพิษอีกหนึ่งรอบน่าจะตายเอาละงั้นไปต้องไปช่วยดึงออกมาก็มีแบบว่ายอมเข้าไปโดนพิษเพื่อจะดึงเพื่อนออกมาแล้วก็แปะให้เขาไม่ตายเว้ยโอ้ยลุกขึ้นมาโอ้สะบักสะบอมคือตอนนี้ทุกคนเลือดเลือดบางหมดเหลือแบบเหลือคนละสามคนละสี่บอสตัวนี้มองไปแล้วเห็นว่าทุกคนกำลังสะบักสะบอมอยู่ดังนั้นบอสจะไล่ magic missile magic missile เนี่ยมันสามารถแยกออกมาได้สามเป้าเว้ยบอสก็กะว่าไล่เวททีเดียวออกไปสามเมตรตายพร้อมกันสามตัวแน่บอสไล่เลยป้าบพอไล่เสร็จปุ๊บไอตัวที่เลือดเหลือสามอ่ะโดน damage สอง ไอตัวที่เลือดเหลือห้าโดน damage สี่ ไอตัวที่เลือดเหลือห้าอีกตัวหนึ่งโดนสาม คือเข้าใจปะถ้ากูเอาไอ้สามเม็ดนั่นอะไปจี้ตัวเดียวอะมันตายเลยเว้ยมันตายแบบตายอะลุกขึ้นมาไม่ได้แน่นอนแต่ไม่บอสเลือกที่จะฆ่าสามตัวแทนที่จะเอาชัวร์ตัวเดียว ระหว่างนั้นเนี่ยบอสเนี่ยเป็นบอสแบบแมงมุมแบบมึงแบบว่าเขาแบบ character เขาคือเขาคือ The Spider ที่เป็นจอมเวทที่แบบว่าใช้ความปีนป่ายอะไรใช้เวทแมงมุมคาถาเขามีแบบไล่เวทแบบ spider leg ที่แบบเขาสามารถจะปีนได้บอสตัวนี้กูไม่ยืนติดพื้นเลยนะบอสตัวนี้กูยืนบนกำแพงเอาขาเอาขาแมงมุมเวทมนต์เจาะไว้ข้างหลังแล้วก็ยืนสู้ไอ้พวกที่มันอยู่ข้างล่างเวลาที่มันยิงเนี่ยมันจะยิงไม่ค่อยโดนใช่ไหมเพราะว่า high ground อยู่เนอะบอสกูอยู่ high ground ตลอด cleric ก็ถามกูว่าไอ้เวทมนต์ที่มันใช้เนี่ยมันมาจากคาถามันหรือว่ามันเรียนรู้ด้วยตัวเองเราก็บอกว่า you ไม่รู้ you ไม่รู้ว่าเวทมนต์ที่มันใช้เกาะกำแพงเนี่ยมาจากคาถาหรือเปล่าไอ้ cleric ก็คิดอยู่นานทำยังไงดีวะงั้นลองเสี่ยงดูดีกว่าเราใช้ command สั่งให้มันทิ้งอาวุธกูต้อง roll save เออ roll มา fail บอสกูทิ้งอาวุธพอทิ้งอาวุธเสร็จปุ๊บขาแมงมุมหายไอ้เหี้ยตกเปื้อล้มลงมากองอยู่กับพื้นนอนคลานหมอบเออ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 เฮ้ยกูปรบมือ แล้วลุมตืบบอสตืบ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 ไอ้เชี่ยส่วนลูกกระจอกของบอสกูก็คือโดนจับลงบ่มพิษหมดแล้วนะ คืออะไรก็ตามคือแม่งโยนเข้าบ่อพิษอย่างเดียวเลยก็คือลูกน้องบอสกูก็ตายหมดแล้วเหลือแค่หัวหน้าแล้วทีนี้ player ไม่รู้ว่าตอนนี้บอสมันเขาดูสถานการณ์เป็นยังไงเพราะว่า player ไม่รู้ว่าบอสเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมเราบอกงี้สภาพของ The Spider เนี่ยเขาสภาพพอๆกับพวกมึงอะ สภาพพวกมึงเป็นไงเขาก็เป็นอย่างนั้นเลือดเหลือน้อยแล้วแล้วบอสเหลือตัวเดียวแล้วเราไม่รู้ว่าบอสอ่ะมันจะขึ้นมาแล้วมันจะทำอะไรได้อีกถูกปะงั้นเอาเอาอย่างนี้ก่อน wizard ไล่นี่เว้ย sleep sleep เนี่ยคือสั่งให้หลับแต่ว่าเงื่อนไขของมันก็คือว่าเขาจะต้องทอยเต๋าแล้วทอยออกมาได้เท่าไหร่อ่ะมอนเลือดเหลือน้อยกว่านั้นอ่ะจะหลับอ่าประมาณนี้เขาทอยออกมาปึ้งยี่สิบสามบอสหลับไหมกูมองแล้วหลับบอสหลับอ่ะบอสหลับเขาก็โล่งใจไอ้เหี้ยบอสเหลือต่ำกว่ายี่สิบสามแน่นอนแต่ไม่รู้เหลือเท่าไหร่นะเขาเดินมาล้อมห้าคนเนี่ยยืนยืนล้อมเขาก็คุยกันว่าถ้าเราตีแล้วมันไม่ตายเนี่ยเราจะตายไหมวะแต่เลือดมันเหลือน้อยมากแล้วนะเราว่ามีโอกาสที่เราจะสามารถฆ่ามันได้งั้นเรางั้นเราตีเลยไหม player ไม่รู้แต่ ดี เอ็ม รู้ ดี เอ็ม รู้ชะตากรรมบอสแล้วไอ้เหี้ยบอสเลือดเหลือสาม มึงเอาตีนเขี่ยมันก็ตายละแล้วด้วยความที่บอสหลับอยู่อะสถานะหลับเนี่ยก็คือว่า attack อะไรก็ตามที่ตีคนหลับอยู่จะ critical เสมอเข้าใจปะยังไงก็ cri แบบการันตี cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เอเลนมาละขวาน ขวานละเราเราจะฆ่าเขาเลยใช่ไหมเราจะไม่ถามอะไรเขาหน่อยเหรอว่าเขาเป็นใครอะไรมายังไงไม่ถามนะไม่ถามนะงั้นเอาเลยนะโอ้เรียบร้อยคอหลุด บอสเอ่อ The Spider ของกูคอหลุดแล้วพอฆ่าบอสได้เสร็จปุ๊บทุกคนก็แบบโอ้หนักสัตว์หนักมาก fight นี้หนักมากไม่เคยโดนท้าทายขนาดนี้มาก่อนยังไงแต่ว่าเขาใช่เขาใช่ตัวตัวตัวโกงที่เราตามหาอยู่เปล่าวะ <laughs> ทุกคนมาถามกันไอ้นี่ไอ้นี่ใช่ใช่ Spider เปล่าวะเพราะเราไม่เคยคุยกับเขาเลยอ่ะเขาไม่เคยแนะนำตัวกับเราเขาใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันกูเรียกกุมหัวเลยมันจือคาถาลูกแมงมุมเอ่อเวทที่มันใช้เป็นขาแมงมุมแล้วก็สไตล์เวทที่มันใช้คือเวทพิษมันก็มีธีมของมันอยู่นะมึง คือแบบว่าหลักฐานอะมันมีให้เห็นเยอะแยะมากมาย player กูแบบอ๋อใช่เหรอมั้งใช่แหละใช่ป่าวะหรือหรือว่าจะมีอีกตัวนึงไม่รู้เราเราเราพักผ่อนกันก่อนไหม <laughs> กูแบบไม่ไม่ต่อเลยต่อเลยไม่ต้องไม่ต้องลองเลยต่อเลยสุดท้ายแล้วเขาก็ไปเจอกับน้องชายของคนแคระอีกคนหนึ่งที่ถูกจับมาแล้วเขาก็ได้สอบถามว่าเป็นยังไงบ้างโอ้แล้วเขาก็ได้ถึงดึงได้เรียนรู้ว่าไอ้เหี้ยตัวนั้นแหละตัวการไอ้คนเมื่อกี้แหละที่มึงตัดหัวไปเมื่อกี้คือตัวการตัวโกงของเรื่องนี้ <laughs> เราก็จบจบ session ที่ตรงนี้